ของส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาของที่สวนนะคะ บ้านสวนสุวิมลของเราเนาะลองดูอันนี้นะคะ น่าจะเป็นต้นไซส์ประมาณ ห้าหก ปีดกมากเลยนะคะ แล้วก็มีทุกรุ่นเลยนะคะนี่ ใครที่อยากจะปลูกส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะคะ ไว้ทานเองหรือเอาไว้ขายติดต่อกิ่งพันธุ์ของเราได้นะ ตอนนี้นะคะ ต้นดกๆแบบเนี้ยเราก็จะคัดไว้นะคะทำพันธุ์เนาะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ นอกจากมีผลขายแล้วเนี่ย เรายังมีกิ่งพันธุ์ให้เปิดจองให้เพื่อนๆด้วย แล้วที่สวนอ่ะเราจองอ่าเราตอนเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะเอากิ่งพันธุ์ไม่ดี เพราะเราก็จะใช้ปลูกของสวนเราเองเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ กิ่งตอนนะคะ เราใช้กิ่งที่ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไป เพื่อที่จะได้ต้นที่แข็งแรงแล้วเราก็คัดเฟ้นนะคะ จากต้นพันธุ์ในสวนของเราที่ให้ผลดกรสชาติดีนะคะ ทรงพุ่มสวยให้เพื่อนๆนะคะ นี่ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกิ่งสั่งซื้อผลโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก เรามีทั้งผลสดและกิ่งพันธุ์จำหน่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกเล็กเราเอาไปเลยเนาะ
ใช่
เพราะเขาไม่เอานอกแล้ว
ลงมือแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ติ๋มเป็นคนตัดเองเลยนะคะ นี่ ใครไม่รู้จักเจ๊ติ๋มนะคะ นี่เจ๊ติ๋มค่ะ เป็นเจ้าของสวนนะคะ เป็นแม่ เป็นแม่ของแอดมินเอง วันนี้ออกแรงตัดส้มเองเลย แล้วก็เราจะมีจัดส่งให้เพื่อนๆด้วยวันนี้นะคะ ใครที่สั่งออนไลน์เข้ามา แล้วก็วันนี้มีทั้งรับหน้าสวนด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ชุดละสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ ส้มโอพันขาวแตงกวา วันนี้มีขาวแตงกวาแล้วก็มีทองดี มีทับทิมสยามว่างหนึ่งชุดนะ สนใจก็โทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจบ้านสวนสุวิมลก็ได้ Facebook ก็ได้นะคะ ยินดีทุกช่องทาง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์อัตโนมัติด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมเนื้อข้างในว่าเป็นแบบไหน อันนี้คือต้นจริงๆเลยนะคะ ที่เรานี่ อันนี้เป็นต้นที่เราใช้ทำพันธุ์ในสวนนะคะ เราก็เลือกจากต้นที่แข็งแรงติดผลดก ไม่เป็นขั้วเหลืองนะคะ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์แบ่งจำหน่ายด้วยนะ แต่เพื่อนๆต้องสั่งจองล่วงหน้าเพราะกิ่งพันธุ์นะมีจำนวนจำกัด แต่ส้มโอเนี่ยยังมีเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ค้าไปเอามีดก่อนนะคะ แล้วก็จะลองผ่าดูเนื้อนะคะ เนื้อเป็นยังไงเราจะได้มาลองดูกันนะคะ